สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ Sound Society by Alpine นะครับผมหลายๆคนนะครับบอกเลยว่าชอบเครื่องเสียง Alpine แน่นอน อยากได้ front ดีๆ จอดีๆ ที่มีคุณภาพเสียงแบบ High End นะครับเป็นจอขนาด 7 นิ้ว Alpine เองก็มีนะครับ แต่ว่าด้วยราคาสูงมากเป็นรุ่นท็อปเลยใส่ทุกฟีเจอร์ฟังก์ชันไปในหลายคนบอกโหไม่ไหวฮะมีไหมจอ 7 นิ้วราคา 20,000 กลางๆ วันนี้ครับเรามีสินค้าคู่โปรโมชั่นมาแล้วครับ จอ 7 นิ้วครับพร้อมกล่องบลูทูธครับในราคา 20,000 กลางๆ เท่านั้นเป็นยังไงต้องชมกันเลยครับ นี่ครับผมพระเอกของเราครับ IVA W502E นะครับผมก็เป็นจอภาพขนาด 7 นิ้วนะครับความคมชัดสูงนะครับระบบการปรับแสงแบบออโต้ด้วยครับเรียกว่าขับแบบไหนจอปรับแสงให้อัตโนมัติเลยนะครับผมในส่วนของฟังก์ชันกันบ้างนะครับนี่นะครับเรื่องของการรองรับสื่อนะครับก็หลักๆก็มี FM ครับสามารถค้นหาแบบอัตโนมัตินะครับบันทึกสถานีต่างๆได้เลยนะครับผมในส่วนการเล่นดิสนะครับผมก็เล่นทั้ง CD เพลงนะครับ CD ที่มีการบันทึกแผ่น MP3 นะครับผมDVD ตรงนี้พิเศษมากๆนะครับรองรับถึง DVD ที่เป็น Audio ครับถ้าใครยังมีแผ่นนะครับ DVD Audio ที่มีคุณภาพสูงก็สามารถเล่นได้นะครับผม ในส่วนของ USB กันบ้างนะครับตัวต่อไป USB เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เราสามารถซื้อสายในการเชื่อมต่อด้านหลังนะครับ แล้วออกมาเป็น USB ให้เราสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ หรือ iPod iPhone ในการเล่นเพลงได้นะครับผม ทางนี้ครับ AUX ครับ ตัวเครื่องนะครับสามารถรองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมภายนอก เช่น TV ดิจิตอลนะครับผมหรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องการเนี่ยเอาภาพเข้ามาแล้วเสียงออกจากตัวนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มทางด้านล่างครับ RSE ครับผมตัวเครื่องนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับ TV เพดาน และสามารถทำงานแบบ Dual Zone ได้ครับนั่นหมายความว่าจอหน้าทำงานอย่างหนึ่งจอหลังแสดงผลอย่างหนึ่ง อย่างเช่นนะครับเราใส่แผ่น DVD เข้าไปนะครับเรากดด้านหลังเนี่ยให้เป็น DVD ให้ลูกดูนะครับส่วนด้านหน้าพ่อเปิดเป็น FM หรือเป็นตัวอุปกรณ์อื่นๆได้ครับผมส่วนต่อไปนะครับเราสามารถรองรับการเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังได้นะครับก็คือเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บภาพก็ติดเช่นกันนะครับผมนี่คือความสามารถในการใช้งานส่วนต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของฟังก์ชันกันบ้างเอาคร่าวๆนะครับผมแน่นอนครับด้วยคุณภาพเสียงของ Alpine เราเองมีเรื่องของการปรับแต่งเสียงที่มีระดับพื้นฐานนะครับเพราะว่าตัวนี้จริงออกแบบมาให้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมอย่าง H100 นะครับผมเพื่อให้เรามีระบบปรับแต่งเสียงที่ละเอียดมากยิ่งขึ้น แต่ตรงนี้ก็เพียงพอครับมีพวกปรับ phase balance ครับ มีการปรับเบสปรับแหลมที่มีการเลือกของ frequency ต่างๆ ให้มีความละเอียดด้วยนะครับไม่ใช่แค่เพิ่มเบสเพิ่มแหลมเท่านั้น แต่สามารถเลือกความถี่ได้นะครับ มีการปรับเรื่องของ High Pass นะครับ ทั้ง Front และ Rear นะครับ เลือก Subwoofer ได้ครับ Subwoofer ก็สามารถปรับเลเวลของเขาได้อีกด้วยครับ นะครับ แล้ววันนี้นะครับเรามาพร้อมอุปกรณ์เสริมที่เป็นโปรโมชั่นครับ KCE 400 BT ครับ เป็นกล่องอะแดปเตอร์สำหรับการทำงานเรื่องของ Bluetooth ให้กับเครื่องนี้ครับทำให้เราสามารถที่จะสนทนาผ่านระบบเสียงรถยนต์ได้นะครับ รวมไปถึงการฟังเพลงแบบไร้สายเข้าไปที่ตัวอุปกรณ์ตัวนี้เลยครับผม และถ้าใครนะครับที่ต้องการระบบปรับแต่งเสียงที่สุดกว่านี้นะครับ เรามีอุปกรณ์เสริมนะครับก็คือ PXA H100 นะครับผมเป็น processor ขนาดย่อมนะครับ เมื่อเชื่อมต่อกับตัวนี้ลงไปแล้วนะครับ เราจะได้ 1 ครับ 6 ช่องสัญญาณ Time Correction ครับ มี crossover ที่เป็นแบบ Tri-amp นะครับ มี Parametric EQ มี Graphic EQ Pre-out นะครับ 3 ชุดเดิมจะกลายแบบ 4 โวลต์เรียกว่าสุดมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครต้องการสุดกว่านี้อีกนะครับ ระบบปรับแต่งเสียงแบบสุดๆ มากๆ รวมไปถึงทำ surround Sound แบบ 5.1 นะครับ ตัวนี้พิเศษมากครับ เพราะมี Optical Out ที่รองรับถึง 5.1 เลย เมื่อทำการเชื่อมต่อกับ PXA H800 นะครับ สุดยอด processor ของเราครับผม และนี่คือโปรโมชั่นของเราครับ 20,000 กลางๆเท่านั้นครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ